เดี๋ยวเราจะได้ชมกันนะครับ ระหว่างเดชสมิงครับในร่องน้ำแดงครับเจอกับทีมนี้ครับมาไกลมากมาจากสุราษฎร์นะครับลูกตาปีครับร่องน้ำน้ำเงินครับ
แหมเห็นชื่อก็รู้เลยนะคะลูกตาปีสุราษฎร์ธานีแน่นอนไปดูทีมแรกกันก่อนเดชสมิงค่ะ
เดชสมิงนะครับฝีพายชุดแม่โขงเอกนาวานะครับสังกัดวัดหอมเกร็ดนครปฐมครับแน่นอนจากจังหวัดนครปฐมครับผู้จัดการเรือคุณรุ่งทิวาสายสกุลครับนายหัวเรือคุณเก่งโคทะเลนายท้ายเรือคุณแจ้วท่าขมิ้นนะครับตกแต่งเรือใหม่โดยช่างพงผลงานปีนี้รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งสนามคลองตาขำครับ
พอพี่แจ๊วพอแจ๊วพอ
เรือนครปฐมพายเรือแม่น้ำท่าจีนก็คง
เดี๋ยวน้ำฝั่งนี้พี่ขอน้ำนะพี่นะ
ไม่ยากสำหรับพวกเขานะคะแต่ว่าสำหรับลำนี้ค่ะลูกตาปี
ช่วยทำมากินนะครับพี่ครับ ยิ้ม ยิ้ม
ฝีพายชุดลูกตาปีนะคะเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีสังกัดเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีแน่นอนค่ะมาจากสุราษฎร์ผู้จัดการเรือโกเซ้งนะคะนายหัวเรือพี่เบิร์ตค่ะนายท้ายเรือพี่หมีนะคะ
ไอ้เต้งแน่นอนจริง ขอบคุณครับขอบคุณครับ ทีท้ายเท่านั้นเลยนะพี่ไม่ต้องปล่อยเลยนะเท่านั้นเลยครับ
ทั้งหมดเนี่ยเขาต้องมีนามสกุลเบิร์ตลูกตาปีหมีลูกตาปีแต่พี่เบิร์ตเดี๋ยวคุณผู้ชมดูหน้าแกจะขาวกว่าใครค่ะ
ครับ วันนี้ตอนที่เราแต่งหน้าอยู่นะครับพี่เบิร์ดแกมานั่งใกล้ๆครับกะแต่งหน้าด้วยครับเพราะว่าเป็นนายหัว เพื่อนแซวบอกว่าจะขึ้นโขนหรือไงถึงขั้นต้องแต่งหน้าเพราะว่าเราเจอเขาที่คลองหัววังก็เจอนะครับที่
อ่า
ลงไป
เพชรบุรีก็เจอครับเดี๋ยวมาดูครับ เที่ยวที่หนึ่งนะครับชิงชนะเลิศเรือยาวสามสิบฝีพายกอครับ
เจ้านิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนิดนึงนิดเดียวพี่ พอพี่พอพอพอ
ลูกตาปีวันนี้นอกจากมาไกลจากสุราษฎร์ธานีแล้วเอาเรือขุดเสียบมาพายด้วยนะคะคุณ
พอครับพอครับ แต่งเรือครับแต่งเรือเลยแต่งเรือเลยแต่งเรือเลย
ครับ
ผู้ชมดังนั้นมันไม่ง่ายค่ะ
แต่งเลยครับแต่งเลยแต่งเลยเอาให้พร้อมเอาให้เอาให้นิ่งเลยครับ
เรือขุดเสียบน้ำหนักจะมากกว่าเรือธรรมดาทั่วไปนะคะ
เอาลงเข้าพายลง
ออกมาแล้วครับ
ออกออกโอจ้า
เป็นการพายเที่ยวแรกการชิงถ้วยพระราชทานชิงถ้วยพระราชทานของสนามวัดบางพระถ้วยพระราชทานตำแหน่งนี้สามสิบฝีพายประเภทกดูว่าใครจะได้ชนะเลิศในเที่ยวแรกจะได้ชนะเที่ยวแรกดูว่าระหว่างเดชสมิงเดชสมิงอยู่ในร่องน้ำแดงพบกับลูกตาปีลูกตาปีก็ไล่ขยี้ฝีพายใครดีใครอยู่ใครหมดใครแพ้อ่อนแอก็แพ้ไปบอกว่าสอสอเต๋าสอสอเต๋าเจ้าของเรือต่อรับโชคเคยก้าวเข้าไปอ่อนแอก็แพ้ไปดูว่าใครจะอ่อนใครจะแอตอนนี้ใส่กันมาทำท่าจะยกอีลงตรงน้ำใส่กันมาเต็มถังใส่กันมาเต็มที่บี้กันตับแตกแหลกหลานใครจะทนใครจะทนทานกว่าใคร
เอาละที่หนีเรือหนีต่างคนต่างมุนีให้ยอมใครทิศใต้เสือใต้บอกโอ้เจอกันลูกตาปีจากเทศบาลสุราษฎร์ธานีหัวหลังสีน้ำเงินตะวันเจอเรือไม่ธรรมดาเว้ยวัดหอมเด่นว่าเรือนี่จากปานบุรีน้ำเด่นสมิงโลกน้ำสีแดงต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอาต่างคนต่างพัดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างบี้หลุดสะพานมาคนใครหลุดสะพานก่อนได้เปรียบแต่ว่าเดชสมิงหลุดสะพานมาคนจะได้เปรียบจริงหรือไม่เมื่อไปต่อไปตาต่อตาน้ำก็ดูใจเดชสมิงจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
ไม่ทนไม่รู้เรื่องน้ำแดงไข่ใจน้ำเดชสมิงไม่ต้องตาปีไม่
แพ้อะไรนะต่างคนต่างคนระเบิดหมดคนไปบอกไม่ถูกแล้วจ้าบอกไม่ถูกแล้วตามสายตาเหลตะมีจะพายเล็กตาเดียวลูกตาปีก็บอกว่ากอดกันไว้ลูกตาปีแล้วจะกอดตาปีเยอะๆตาปีกี่มาตาปีกอดตาปีนี่ตาปีนี่ตาปีนี่ตาปีกอดแล้วก็ปล่อยเลยหลายก้าว ใช่
เป็นทางด้านเดชสมิงนะครับเรือจากนครปฐมครับชนะไปก่อนในเที่ยวที่หนึ่งครับ
ให้กำลังใจลูกตาปีค่ะ มาไกลนะคะ ก็ต้องส่งกำลังใจกันมาเยอะๆ
หรือว่านี่จะคือโอ้โห
โอ้โห อะไรคะ งานดี
กองเชียร์ที่นี่ดีมากเลยนะครับเชียร์สนุกเชียร์สนุกเชียร์มันครับคือจะบอกว่าที่เราไปคุยกับทีมเรือลูกตาปีมาฟักแฟงเขาบอกว่าเป็นอาถรรพ์มากเลยนะปีนี้เนี่ย
<laughs> เออ ค่ะ
Thai PBS ถ่ายทอดสดสนามไหนที่เขาเข้าชิงเขาไม่ได้แชมป์นะ
ก็แฟงบอกพี่เบิร์ดในหัวเรือลูกตาปีไปแล้ว
<laughs>
บอกว่าต้องล้างอาถรรพ์แก้เคล็ดกันหน่อย บอกให้มาสนามเนี้ยให้ทาปากแดงด้วย
ครับแสดงว่ายังไม่ได้ทาใช่ไหมเดี๋ยวต้องไปเติมก่อนเที่ยวกลับสายน้ำ
เผื่อว่ามันจะช่วยได้ไม่ได้ทาไง เอ
ตอนออกตัวมาก็ถือว่าสูสีเหมือนกันนะ
อ
แต่ว่าพอเริ่มผ่านช่วงสะพานไปครับเดชสมิงนี่เร่งแซงลูกตาปีไปเรื่อยๆเลยครับ
เนี่ยค่ะที่เห็นอยู่นี้เป็นลีลาท่วงท่าของเดชสมิงนะคะ เรือจากวัดหอมเกร็ด จังหวัดนครปฐมจะเรียกว่าเป็นเจ้าบ้านก็ได้ เพราะว่าเป็นเรือนครปฐม
ครับ
นี่
สัญลักษณ์รู้เลยครับ
มาด้วยเสือนะคะ เดชสมิงค่ะ ส่วนลูกตาปีวันนี้ต้องยกให้เขาว่าเป็นฝีพายชุดสองสุ
ครับ
สุแรกก็คือสุราษฎร์ธานีแต่ว่าอีกสุหนึ่งก็คือฝีพายสุพรรณบุรีนะคะสองสุมาเจอกันลงเรือลูกตาปีวันนี้ค่ะ
ครับผม โอ้
แต่ว่าตัวเรือเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเป็นเรือ
ขุดเสียบใช่ไหมฮะ
ขุดเสียบ น้ำหนักเยอะค่ะ แล้วเรือขุดเสียบลำนี้ก็เป็นหนึ่งในลำที่ก็ใช้ขึ้นโขนชิงธงด้วย
ใช่ส่วนใหญ่เวลาลูกตาปีเนี่ยปกติในเวลาที่เขาไปแข่งในพื้นที่ของเขาเองขึ้นขนชิงธงเนี่ยก็จะเป็นเรือขุดซะส่วนใหญ่เวลาเขาไป่แข่งสนามไหนเขาก็จะนำเรือประเภทนี้เนี่ยไปบางทีไปเจอเรือประกอบก็อาจจะต้องแบกน้ำหนักเยอะกว่า
ใช อืม
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยลูกตาปีเขาจะผสมกันสามเขาเรียกว่าจะเป็นสามชุดมีสองสุที่ฟักแฟงบอกสุราษฎร์สุพรรณแล้วจะมีเขลางแต่ว่าวันนี้ชุดเขลางไปแข่งอีกหนึ่งสนาม
จ้ะ
ได้เหลือแค่สองสุ
อ่าก็
โหเมื่อกี้ถ้ามาสุราษฎร์กับสุนารีนี่ขำเลยนะ
<laughs> อันนั้นราชสีมาเนาะ
<laughs> เนี่ยครับพี่เบิร์ตปากยังไม่แดง
อ่าเนี่ย ต้องแดงกว่านี้พี่นะรอบหน้ากลับใส่น้ำแก้เคล็ดกันหน่อยค่ะ
ครับ
ผ่านไปสองคู่นะคะ คู่แรกที่ถ่ายทอดกันไปก็คือชิงชนะเลิศเรือยาวสามสิบฝีพายขอ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นชิงชนะเลิศเรือยาวสามสิบฝีพายแต่เป็นประเภทกอ
ครับ
ส่วนคู่นี้ที่คุณผู้ชมกำลังจะได้ชมกันนะคะ เป็นชิงอันดับสามเรือยาวสามสิบฝีพายกอค่ะ สองสาวเจอกันนะคะสำหรับคู่นี้เพราะว่าธิดาทั้งคู่ค่ะ
ธิดาแรกครับธิดาในร่องน้ำแดงคือธิดาวราพรนะครับส่วนร่องน้ำน้ำเงินคือธิดาสองนางครับ
สองรุมหนึ่งนะ
ครับ
ธิดาวราพรเนี่ยธิดาเดียว
ใช่
ธิดาสองนางมีสองอ่ะอ่า
มาสองเลยนะ เดี๋ยวมาดูครับธิดาวราพรนะครับสังกัดซุ้มป่าสนปราณบุรีอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผู้จัดการเรือคุณอำนาจหอมขจรครับตกแต่งเรือใหม่โดยช่างโรจน์ครับ
ธิดาวราพรอยู่ในร่องน้ำแดงนะคะ
ลำนี้ครับลำนี้แนะนำเรือ
ส่วนลำนี้ค่ะ ธิดาสองนางฝีพายชุดบางพยอมบวกกับสิงห์ลำนังค่ะสังกัดบ้านสะพานหินจังหวัดพิษณุโลกผู้จัดการเรือคุณณัฐพงษ์นายหัวเรือคุณกฤษกรนายท้ายเรือคุณอดิศรทองสุขนะคะตกแต่งใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยช่างสงวนค่ะผลงานของเขารองชนะเลิศอันดับสองสนามวัดท้อแท้
ครับ
พี่ในท้ายเผื่อโรยเยอะเลยพี่ในท้ายเผื่อโรยมาเยอะเลย
เรือจากต่างถิ่นนะครับมาชิงชัยอันดับที่สามกันนะครับธิดาวราพรล่องน้ำแดงจากประจวบล่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือจากพิษณุโลกครับ
เผื่อโรยมา พี่นพมานิดนึงไหมพี่นพมานิดนึง มานิดนึงพี่
ว่าไม่ได้นะคะต้องจับตานะคะ
พอพี่ดึง ลงไป
ลงพายแล้วครับ
พอพี่พอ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 
นั่นแน่พี่อุ๋ยตอนแรกเนี่ยไม่ได้เอาเสื้อใส่
พี่นพเท่านั้นครับเท่านั้นเท่านั้น
ครับ
กางเกงพอถ่ายทอดสดปั๊บเรียบร้อยนิดหนึ่ง
ในท้ายในท้าย
เรียบร้อยทันที
อ่า
อีกครับอีกครับมาอีกมาอีกในท้ายปล่อยมาในท้ายปล่อยมา ปล่อยมาครับปล่อยมาปล่อยมาอีกครับอีกครับอีกครับพอในท้ายดึงดึง
ดึงนะครับน่าจะได้ใกล้ปล่อยออกมาแล้วครับคู่นี้ครับ
ดึงครับในท้ายดึง ดึงให้อยู่ครับดึงให้อยู่ พี่นพพี่นพนิดนึงพี่นพนิดนึง นิดนึงครับนิดนึงพอพี่นพพอ
วันนี้น้ำไม่น้อยนะคะคุณผู้ชมดังนั้นการแข่งขันชมกันสนุกค่ะ
พายลงครับพายลง
ออกมาแล้วครับ
เอาเลยพ่อแม่พี่น้องเราทางนี้ชิงที่สามประเภทต่อที่ดาวราพรจากเมืองประจวบคีรีขันธ์ประจวบคีรีขันธ์ไม่ใช่สองคีรีสีประจวบพอตายไปแล้วเอาเลยเมืองทองเนื้อเก่ามะพร้าวสับปะรดสวยสถานเขาทำงานนำน้ำใจดูว่าเรือดีจากก็ประจวบคีรีขันธ์ใจอัดใจขยี้ดูว่าขยี้หนีเรือพิษณุโลกจากพรหมพิรามพ้นไม่พ้นเรือเก่งจากพรหมพิรามพรหมพิรามก็ไม่ธรรมดามีเขื่อนนเรศวรเขื่อนนเรศวรอยู่ที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกไล่มาขยี้ขึ้นมาดูว่าเรือจากพรหมพิรามคู่บาทูสารดูหลานดูหนอมชื่นชมมังคลาดนตรีลูกหลานพระพุทธชินราชไล่ขยี้แล้ว
ไม่มีใครยอมใครถ้าพายอย่างนี้เรือจากจังหวัดประจวบวรพลธิดาวรพลอยู่ฝั่งรู้ตัวธิดาสองนางจากพิษณุโลกอยู่โลกน้ำน้ำมือต่างคนไม่มีใครไหวไปต่อไปตาต่อตาเอาไว้พ่อไม่ให้มาเท่าไรแต่จะพี่กันฟันกันอย่างแน่นอนตาต่อตาไปต่อไปฟันต่อฟันน้ำกระจุยใจเรือสามสิบไปไปหกสิบหกสิบตัวตาไว้เรือเท่ากันเขาเท่ากันแต่ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
เอาไว้รอสะพานมาสองธิดาเจอกันมาธิดาวราพรกับธิดาสองนางธิดาวราพรร่องน้ำได้ธิดาสองนางร่องน้ำน้ำเงินต่างคนต่างไปต่างคนต่างไปดูไม่ออกบอกไม่ถูกจับคู่นี้คู่ขี้สูสีอีกแล้วจ้า
สูสีสูสีดูดีกอดคอจอเรากำลังตาตายตาธิดาวราพรธิดาวราพรจะไปแล้วแกดูธิดาต่อหน้ากระบอกกอดกอดกอดธิดารัศกรตากรตาจับตากรทำไมตากรธิดากรธิดากรธิดาหนีธิดาหนีธิดากรเข้า ใช่
แล้วก็เป็นเรือที่อยู่ในร่องน้ำแดงอีกแล้วนะครับธิดาวราพรนะครับจากประจวบคีรีขันธ์ครับ ก็ถือว่านำมาตั้งแต่ต้นแต่ว่ามีจังหวะที่ทางด้านธิดาสองนางเนี่ยตีตื้นขึ้นมาสูสีแล้วเกือบจะแซงได้เหมือนกันนะ
มีบางจังหวะที่เราสองคนนั่งอยู่บนรถภาพบอกมีลุ้นมีลุ้น ทางด้านธิดาสองนางนี่เร่งเครื่องในช่วงท้ายๆนะคะแต่ว่ามันปลายเกินไปแล้วมันไม่ทัน
ครับแต่ มันไม่ทันจริงๆแล้วก็ทางธิดาวราพรเนี่ยรู้ตัวด้วยนะฮะว่าธิดาสองนางเร่งมาในหัวก็เคาะเลยครับเร่งจังหวะครับ
เนี่ยค่ะดูตั้งแต่จังหวะปล่อยตัวนะคะคุณผู้ชมทางด้านธิดาวราพรเนี่ยค่ะ คือตอนปล่อยตัวเหมือนเหมือนธิดาวราพรออกตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
ใช่ครับ
เป็นในท้ายของธิดาวราพรค่ะภาพนี้
ส่วนนี้คือธิดาสองนางครับเสื้อไทยเบสสีเลือดหมูครับ
ตอนต้นธิดาวราพรออกตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามาเห็นผลชัดๆในช่วงสองร้อยเมตรแรกนะคะ
ครับ
ขึ้นนำได้แล้วก็นำได้ตลอดจนสุดห้าร้อยห้าสิบเมตรค่ะ
คว้าชัยไปก่อนนะครับในเที่ยวที่หนึ่งนะครับสำหรับคู่ชิงอันดับที่สามครับเรือยาวสามสิบฝีพายกอครับ
ดูสนุกค่ะคู่นี้เรือปานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะแล้วก็อีกลำมาจากพิษณุโลก
ครับ
มาคนละฟากฝั่งเลยมาเจอกันสนามนี้แม่น้ำท่าจีนค่ะ
เที่ยวที่หนึ่งเท่านั้นนะครับเนี่ยช่วงนี้เนี่ยมีเกือบจะได้ จี้ตามได้ทันแล้วนะแต่ว่าไม่ทันจริงๆนะครับก็ต้องปล่อยให้ทางด้านธิดาวราพรเนี่ย ชนะไปก่อนครับนี่คือจังหวะเข้าเส้นชัยนะฮะ
ดูมุมเมื่อสักครู่นี้เหมือนกับว่าจังหวะจี้เนี่ยห่างกันประมาณสองช่วงโขนแต่พอเข้าเส้นชัยนี่ไปถึงสามช่วงโขนเลยนะคะ
ครับ ถูกต้องครับผม นี่ครับคุณผู้ชมครับเรามากันที่วัดบางพระนะครับตำบลบางแก้วฟ้าอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับที่นี่ครับบริเวณใกล้เคียงวัดเนี่ยมีหนึ่งโรงพยาบาลนะครับซึ่งเป็นความประสงค์ของหลวงพ่อเปิ่นนะครับจัดตั้งและก็สร้างโรงพยาบาลขึ้นมานะครับโรงพยาบาลนี้ชื่อว่าโรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับโรงพยาบาลนี้กันเลยครับ